พร้อมยังวะ จอด โอ๊ยอืม ขอบใจมากโชค นี่จะไปไหนต่อเนี่ย
ไปวัดจ้ะ
ไปทำอะไรล่ะ
ไปเขามีวิทยากรมาสอนนะจ๊ะเรื่องอะตอม
อืมดีมาก ไปไปละ
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีจ้าคุณโชคคุณไปไหนจ๊ะ
จะไปวัดนะจ๊ะ
ไปทำอะไรล่ะจ๊ะ
อ๋อเขามีวิทยากรมาแบบ สอนเรื่องแบบ อะตอมมาจ้ะ
อ๋อแล้วอะตอมมันคืออะไรล่ะจ๊ะ
ถ้าก็ถ้าฉันเล่ามันก็ยาวนะจ๊ะจะฟังไหม
อ๋อกี่กิโลล่ะจ๊ะ
โอ้กวนตีนชิบหายเลยจ้ะ
อ๋อ อ๋อฟังจ้า
มางั้นเราไปฟังกันเลย
สวัสดีค่ะ แบบจำลองอะตอมของดอลตัน ทฤษฎีอะตอมของดอลตันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น สามารถอธิบายลักษณะและสมบัติของอะตอมได้เพียงระดับหนึ่ง ต่อมาได้มีการศึกษาเกี่ยวกับอะตอมเพิ่มขึ้น และค้นพบข้อมูลบางประการที่ไม่สอดคล้องกับแนวคิดของดอลตัน เช่น พบว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันอาจมีมวลแตกต่างกันได้ อะตอมสามารถแบ่งแยกได้ นักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อมาจึงได้ศึกษาเพิ่มเติม แล้วสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ นักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบอะตอมเป็นคนแรก
สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมากล่าวถึงแบบจำลอง บทบทสรุปของทอมสันค่ะ ทอมสันได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับ บทสรุปของอะตอมจนทำให้พบบทสรุปของอะตอมคือ มีอะตอมภายในอะตอมประกอบด้วยโปรตอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวก และอิเล็กตรอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบกระจายทั่วกันอย่างสม่ำเสมอ บทสรุปนี้ได้จากการ ทดลองโดยการใช้หลอดรังสีแคโทด ดังภาพนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ การทดลองของมิลลิแกนแบ่งการหยดน้ำมันแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่มที่เป็นกลาง และกลุ่มที่เป็นประจุบวก กลุ่มที่เป็นประจุลบ มิลลิแกนจึงสรุปว่าอิเล็กตรอนจะต้องมีประจุไฟฟ้า และมีการเข้าวัดประจุไฟฟ้าที่แฝงอยู่บนหยดน้ำมันได้เป็นจำนวนเต็มเท่าของค่า หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า เพราะว่าบนหยดน้ำมันนั้นมีอิเล็กตรอนแฝงอยู่หลาย ๆ ตัว ขอบคุณค่ะ
แบบจำลองรัทเทอร์ฟอร์ด อะตอมไม่ใช่ของแข็งทึบตัน และอะตอมจะต้องมีที่ว่างอยู่ภายใน ภายในอะตอมต้องมีอนุภาคที่มีมวลมาก และมีขนาดเล็ก และมีประจุเป็นบวกสูง ภายในอะตอมต้องมีแก่นมีมวลมาก และมีประจุเป็นบวกสูง อะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสที่มีโปรตอนรวมกันอยู่ตรงกลาง นิวเคลียสมีขนาดเล็ก แต่มีมวลมากและมีประจุเป็นบวก ส่วนอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุเป็นลบมีมวลน้อยมาก วิ่งอยู่รอบนิวเคลียสเป็นบริเวณกว้าง
สวัสดีค่ะ แบบจำลองอะตอมของนินโบ นินโบนักวิทยาศาสตร์ชาวเดนมาร์กได้ทำการศึกษาเกิดสเปกตรัมของก๊าซไฮโดรเจน และการสร้างแบบจำลองอะตอมเพื่อใช้อธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียสเป็นวงกลม คล้ายกับวงโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ แต่ละวงจะมีระดับพลังงานเฉพาะตัว และเรียกระดับพลังงานถัดออกมา ระดับพลังงาน แอล เอ็ม เอ็น ตามลำดับ
ของอะตอมกลุ่มหมอก อะตอมประกอบด้วยกลุ่มหมอก อิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียสโดยมีทิศทางที่ไม่แน่นอน โอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนบริเวณใกล้นิวเคลียสมีมากกว่าบริเวณที่อยู่ห่างจากนิวเคลียส เนื่องจากแบบจำลองของโบร์ใช้อธิบายได้ดีเพราะธาตุไฮโดรเจนซึ่งมีอิเล็กตรอนเพียงตัวเดียว ดังนั้น ถ้าธาตุมีหลายอิเล็กตรอนทฤษฎีของโบร์ไม่สามารถอธิบายได้ นักวิทยาศาสตร์จึงค้นคว้าทดลองจนเกิดการแบบจำลองกลุ่มหมอก ซึ่งมีลักษณะดังนี้ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสด้วยความเร็วสูง วงโคจรไม่เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมเสมอ ไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้ บริเวณกลุ่มหมอกหนาทึบแสดงว่ามีโอกาสพบอิเล็กตรอนบริเวณนั้นมาก และบริเวณนั้นที่มีกลุ่มหมอกจางพบมีมีการพบอิเล็กตรอนน้อย
พร้อมยังพร้อมยังไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
การนำเสนอแบบจำลองอะตอม
ของพวกเรา
ขอจบการรายงาน
เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม